Thaliwittaya Charity Run 2026 งานวิ่งการกุศลสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี ที่ให้คุณได้ทั้งสุขภาพดีและอิ่มบุญไปพร้อมกัน ร่วมวิ่งเพื่อสนับสนุนการสร้างศูนย์กีฬาของอำเภอท่าลี่ และพัฒนาศักยภาพทางด้านกีฬาของนักเรียนโรงเรียนท่าลี่วิทยา ในวันพุธที่ 31 ธันวาคม 2568 บนเส้นทางธรรมชาติที่รายล้อมด้วยภูเขา สายหมอกและลมหนาว พร้อมชมความงดงามของพระธาตุสัจจะที่เป็นศูนย์รวมใจของชาวอำเภอท่าลี่ เลือกวิ่งได้ 2 ระยะทาง ฟันรัน 5 กิโลเมตร และมินิมาราธอน 10 กิโลเมตร พร้อมทั้งมีเสื้อสุดเท่ที่ให้เลือกได้ถึง 4 แบบ แพ็กเกจฟันรัน 5 กิโลเมตร 350 บาท แพ็กเกจมินิมาราธอน 10 กิโลเมตร 450 บาท แพ็กเกจ VIP 999 บาท และแพ็กเกจพรีเมียม 1,299 บาท พร้อมกับชิงถ้วยรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พร้อมเงินรางวัลและเหรียญรางวัลที่ระลึกสุดพิเศษ อย่ามัวรอช้า สมัครได้แล้ววันนี้ มาร่วมปิดท้ายปีอย่างมีความหมาย ที่ Thaliwittaya Charity Run 2026 วิ่งด้วยใจ ให้ด้วยรัก